สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงผมด้วยครับท่านเพิ่งขึ้นจากแม่น้ำแยงซีเกียงหรือว่าทะเลเฉียงตกเฉียงใต้ถามไปทำอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยไปหาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับท่านผู้ชมคือน้ำพริกมันปูครับท่านกลับมาอีกครั้งนะเนี่ยน้ำพริกมันปูนะครับท่านผู้ชมกระปุกละ89 บาท3กระปุก250ครับท่านขนาด120 กรัมนะครับท่านผู้ชมก็ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นะเนี่ยสถานการณ์มากมายหลายต่อหลายเรื่องกันเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ส่งผลให้บรรดาสลิ่มนั้นเดือดนะครับท่านหลังจากที่แพทองธารชินวัตรลงพื้นที่นะเนี่ยเฮ้ยก็ได้โดนจับตามองนะครับท่านผู้ชมเป็นนายกทำไมสวยแบบนี้วะเนี่ยเฮ้ยเป็นนายกแต่งหน้าไปทำไมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบนใบหน้าเขาครับท่านแล้วน้องหนูจะไม่วิจารณ์หน่อยเหรอจ๊ะ ใบหน้าของเขานะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้มาหนักหัวกระบาลอะไรผมครับท่านเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยสมมติถ้าเกิดอะไรวะเนี่ยถ้าเกิดสมมติตัวผมเป็นโดมปกรณ์ลำนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเป็นแบบพิติ๊กเจษฎาพรนะเนี่ยแล้วดันได้เป็นนายกกูจะทำหน้าอย่างไรดีวะถามทำไมเหรอจ๊ะเดี๋ยวหาว่าหล่อเกินเหตุอีกนะครับท่านผู้ชมว่างงไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยมากมายหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมมรสุมโดยตอนนี้ครับท่านประวิตรนะเนี่ยหลังจากที่มีเสียงไม่รู้ใครนะครับท่านผู้ชมมือปริศนาที่ไหนว่าเนี่ยปล่อยแล้วก็ตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเจ้าของรายการเจาะลึกทั่วไทยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าคุณหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ครับท่านเฮ้ยก็ทำท่าแล้วนั้นเนี่ยจะโดนไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าแห่งพรรคประวิตรนะครับท่านผู้ชมฟ้องหรือไม่และเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ส่งผลให้ตอนนี้วันอยู่บำรุงน่าจะดีใจเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่ตั้งคำถามถามดีใจได้ยังไงวะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคลิปประวิตรหลุดมาเยอะแยะอะไรประมาณนี้เฮ้ยก็เพราะว่าตอนนี้นั้นเนี่ยหลังจากตั้งนายไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมเป็นเลขาธิการพรรคตั้งนายสามารถครับท่านสสสอบตกหรือว่ามันไม่ได้ลงก็ไม่รู้นะเนี่ยเป็นโฆษกและวันอยู่บำรุงคุมหาเสียงเลือกตั้งกทมนะครับท่านเฮ้ยอาจจะมีความคิดแบบนี้หรือเปล่าวะเนี่ยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมดักไว้ก่อนครับท่านเป็นไม้กันหมาเฮ้ยออกกันไปเยอะๆเว้ยเฮ้ยถามทำไมเจ้าเนี่ยกูจะได้โดดเด่นขึ้นมาสักทีพักนี้โอ้ยก็ไม่อาจแน่ใจวันอยู่บำรุงมาแล้วจ้าอวดภาพนะเนี่ยเข้าพบประวิตรไว้เฮ้ยแล้วก็คุยโวเผยประวิตรเนี่ยอารมณ์ดีมากไร้กังวลปมคลิปเสียงหลุดนะครับท่านผู้ชมแล้วไปเข้าเจอประวิตรทำท่าทางแบบไหนจะเฮ้ยป้อมมีปัญหาอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยสบายดีหรือเปล่าเป็นอย่างไรแบบนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอยู่แบบนี้แหละที่มือกุมเป้านะครับท่านผู้ชมไม่เก่งเหมือนกับตอนเคยซัดประวิตรเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยภาพไหนจะเนี่ยนอบน้อมเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมวันอยู่บำรุงครับท่านได้พาอดีตสสซึ่งผมไม่ค่อยถนัดปากนะครับท่านผู้ชมกับอดีตสสเข้าพบประวิตรนี้แล้วถนัดปากกับอะไรจะเนี่ยวันอยู่บำรุงครับท่านได้ควงสสสอบตกทั้งหลายแหล่ถามทำไมเขาถึงสอบตกคนไม่เลือกนะครับท่านผู้ชมไปเจอประวิตรอะไรประมาณนี้คุยโวโตลั่นครับท่านประวิตรอารมณ์ดีอย่างเหลือเกินแล้วนะเนี่ยแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยอวดภาพเข้าพบประวิตรนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเป็นตัวผมครับท่านผมจะอวดอะไรสักอย่างหนึ่งนี้นะเนี่ยมันต้องมีอะไร หรือเปล่ามันต้องมีอะไรดีก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติบางอย่างที่มันมีตำหนิมีชำรุดอะไรประมาณนี้จะกล้าเอามาอวดไหมจ๊ะก็คงไม่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ขอแสดงความยินดีกับวันอยู่บำรุงด้วยเว้ยเฮ้ยหลังจากนี้นะเนี่ยคนก็จะแห่ไหลออกกันเรื่อยๆหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็จะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นหรือเปล่านะเนี่ยหรือว่าจะเป็นคนสำคัญของประวิตรเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ช่างกันมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านวิบากกรรมยังไม่จบนะเนี่ยหลังจากพวกนักร้องนะครับท่านผู้ชมฟ้องจนหัวมุดรูตุ่มกันเลยทีเดียวครับท่านมาอีกแล้ววันนี้นายเรืองไกรครับท่านร้องกกต.สอบแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ปมตั้งสุรพลนั่งรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมสุริพงษ์อะไรวะสุรพงษ์ปิยะโชติครับท่านหลังพบมีคำพิพากษาของศาลนะเนี่ยจำคุกจำเลยทั้ง3คนฐานจ่ายเงินซื้อเสียงในศึกการเลือกตั้งอะไรวะเนี่ยอบจ.กาญจนบุรีปี63อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไว้ก่อนครับท่านเพราะอะไรจะเนี่ยเฮ้ยโดยถ้าเกิดสมมติมาสะดุดขาตัวเองกับเรื่องแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ชิบหายนะครับท่านอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามครับท่านสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านโอ้ยสลิมมันก็โวยวายนะเนี่ยเฮ้ยแพทองธารเนี่ยไปเดินอะไรแบบนี้ทำไมใส่รองเท้าบูทออกมาอีกเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านชาวบ้านชาวช่องก็ออกบอกมานะเนี่ยอันนี้ผมอยากจะเดินไปห้ามเขาเหลือเกินเขาบอกว่าอะไรจ้าน้องนัทเนี่ยเฮ้ยงาช้างไม่งอกออกจากปากสุนัขฉันใดแล้วก็จุดๆต่อไปนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรครับท่านโอ้ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวขนาดเดียวกัน
มึงอยากเป็นเบอร์หนึ่งอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเป็นเสียง AI ฮะ มีอะไรไอ้โอมึงจะยึดพรรคกูเหรอจะให้กูออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคไปไหม
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตอนนี้กามเริ่มจะค้างแล้วนะครับท่านผู้ชมถามกามใครวะกามของผมเองครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยมีมาเป็น story กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบางคนนึกว่าจะจบที่ช็อต5ครับท่านที่ไหนได้นะเนี่ยมันมีประมาณ10กว่าคลิปนะครับท่านผู้ชมเท่าที่ผมไปเห็นมานะเนี่ยแต่บางคนก็บอกมีเป็นร้อยคลิปเลยเฮ้ยแล้วจะมีคลิปพิฆาตมาอีกหรือเปล่าวะเนี่ยโดยตอนนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกับใครครับท่านจะมาพูดอะไรให้ฟังเฉยๆเฮ้ยเนี่ยผมไปได้ยินคลิปหนึ่งมานะครับท่านผู้ชมมีการจ้าจ๋าตัวเองตัวเธออย่างนั้นเนี่ยตัวเองอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคล้ายๆกับเสียงผู้ใหญ่ครับท่านปริศนาเหลือเกินหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านเฮ้ยอาจจะเป็นวัยรุ่นก็ได้นะเนี่ยได้คุยกับผู้หญิงนะครับท่านเฮ้ยเธอเป็นอย่างไรบ้างจ้าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อทีนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นคลิปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากแพทองธารขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมก็โดนจองกฐินกันเพียบเลยครับท่านบ้างใครบ้างจะเนี่ยโอ้ยหลายกลุ่มนะครับท่านผู้ชม สลิมนกหวีดกปปสลอดช่องครับท่านแล้วก็ไอ้พวกม็อบคปทนะเนี่ยแล้วก็อีกหลายทิศครับท่านมาอีกแล้วเว้ยวันนี้นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพุทธอิสระนะครับท่านผู้ชมหลังจากปิดถนนปิดที่นู่นปิดที่นี่แจ้งอะไรว่าแยกถนนแจ้งวัฒนะนะครับท่านผู้ชมใครขยับกลวยของมันก็มีเรื่องอีกครับท่านฟันเปี้ยงนะเนี่ยยก3ประเด็นใหญ่แพทองธารโดนยื่นตรวจสอบแน่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม วัวไม่รู้จะอ่านข่าวแบบนี้ไปเพื่ออะไรครับท่านออกเจอแล้วเว้ยเฮ้ยได้ยินแว่วข่าวแว่วๆเข้ามานะเนี่ยหลังจากผ่านการถวายสัตย์ปฏิญาณจะมีหลายคนเตรียมตัวจ้องจองกฐินถวายสังฆทานท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ของตระกูลชินวัตรอะไรประมาณนี้โอ้ยอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการประสบความสำเร็จในเรื่องการยื่นถอดถอนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็วุ่นวายวกวนไปหมดเลยนะเนี่ยเฮ้ยอยากจะให้ชวนเหลือเกินถามชวนหลีกภัยใช่หรือไม่บอกกันนั้นเอาไว้ก่อนนะครับท่านตัวเองนะเนี่ยเป็นนายก2สมัยนะครับท่านผู้ชมสงสัยวันนี้เห็นนายกที่เป็นรุ่นน้องกว่าครับท่านอิจฉาตาร้อนหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมผมยืนยันเนี่ยชวนหลีกภัยไม่อิจฉาหรอกแล้วยังไงจ้าได้ออกมาสั่งสอนนะเนี่ยเฮ้ยต้องทุจริตนะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ต้องสุจริตนะเว้ยเฮ้ยไม่งั้นเดี๋ยวจะติดคุกอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อโดยตอนนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแตกแยกกันเองแล้วครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยประชาธิปัตย์เดือดเว้ยเฮ้ยโต้พรรคประชาชนนะเนี่ยชี้ร่วมรัฐบาลไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดความมีศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันน่าจะสิ้นสุดแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะอะไรเจ้าอุตส่าห์ไล่ระบอบชินวัตรมานานนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่ใต้ตีนหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจสำหรับใครจ้ะเนี่ยเฮ้ยพ่อคงอาจจะคิดนะเนี่ยไอ้ประชาธิปัตย์มีปัญหากับกูมากใช่ไหมตอนนี้มาซิโรราบใต้ตีนลูกสาวข้าหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมและอันนี้ก็แถลงไปแล้วครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะเนี่ยกลับมาอีกครั้งครับท่านน้ำพริกมันปูม้านะเนี่ยกระปุกละ89 บาท3กระปุก250ขนาดแบ่งบรรจุ120 กรัมนะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยสถานการณ์บานปลายเรื่องไหนบ้างจ้าโอ้ยเรื่องของก้าวไกลเพื่อไทยพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาธิปัตย์ครับท่านอดีตสสประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยโอดท้อเว้ยค่อยเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวสสสาวพรรคประชาชนจวกประชาธิปัตย์ได้แสบถึงซวงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ประชาธิปัตย์ออกมาดิ้นเพ่นพ่านกันทั้งพรรคกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่นายราเมศรัตนชเวงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้เป็นโฆษกหรือรองโฆษกประชาธิปัตย์ไม่รู้นะเนี่ยทำใจไม่ได้เว้ยประชาธิปัตย์จะมาร่วมกับระบอบทักษิณแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไอ้มือสับประโคงตัวนี้เลยครับท่านถามยังไงจ้าเนี่ยได้โร่ไปบวชเป็นพระนะครับท่านผู้ชมตอนแรกก็นึกว่าเนี่ยจะเข้าสู่ร่มกาสาวพักไม่ศึกซะแล้วแล้วศึกหรือยังจ้าบอกไม่รู้โดยอะไรวะเนี่ยลำโพงประจำประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตัวกีกี้อีกคนหนึ่งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนายราเมศโต้พรรคประชาชนร่วมรัฐบาลไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของความมีศักดิ์ศรีคุยโวโตลั่นประชาธิปัตย์ไม่เลือกปฏิบัติต่อประชาชนโอ้ย ยังนึกไม่ออกครับท่านพร้อมทำนโยบายให้สำเร็จอะไรประมาณนี้ไม่เลือกปฏิบัติต่อประชาชนนี้มันก็น่าจะซัดไปถึงทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคหอหักสักกระเบือนี้ก็จะมีอะไรวะเนี่ยแต้มบุญเดิมๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วลีเดิมๆครับท่านทักษิณกลั่นแกล้งคนใต้ยิ่งลักษณ์ไม่ให้งบทำถนนอะไรประมาณนี้เฮ้ยถ้าเกิดสมมติพรรคไหนไม่เลือกนะเนี่ยไทยรักไทยหรือว่าเพื่อไทยถามทำไมจะไม่ให้งบลงนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ยังคงเป็นที่ติดลมครับท่านสำหรับพรรคไหนจะเนี่ยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สะใจอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านประชาธิปัตย์ความนิยมต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงเรื่อยๆนั่นเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันจริงตามโพลแล้วอะไรวะเพื่อไทยล่ะจ้าหลังจากที่ประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมนี้โพลก็บอกว่าคะแนนนิยมกระเตื้องขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยการที่ได้ประชาธิปัตย์มาดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเกิดสมมติกลุ่มแก๊งนายชวนนายบัญญัติบรรทัดฐานนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมไอ้กลุ่มนี้มานี่กูไม่โอเคแน่เลยครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้ตอนนี้มันก็โดนยึดพรรคนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านพี่ยาสีฟันของผมนะเนี่ยหลังจากโดนคดีทุจริตการเลือกตั้งครับท่านชวนหลีกภัยโผล่หัวกระบาลไปเยี่ยมถึงเรือนจำหลังจากนั้นติดโควิดนะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านหลังจากโดนตัดสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้10 ปีหรือตลอดชีวิตข้อหาทุจริตการเลือกตั้งคุยโวโตลั่นรับเจ็บถึงซวงกันเลยทีเดียวได้ฟังพรรคมลสสพรรคประชาชนนะเนี่ยซัดประชาธิปัตย์นะเนี่ยเป็นพรรคสพไม่ใช่เป็นพรรคพลอยรัฐบาลแล้วก็ยันเรื่องนี้จริงจนจุกอกนะครับท่านผู้ชมเทพไทยจุกอกไม่เท่าไหร่ครับท่านแต่อยากจะเห็นสีหน้านายชวนเหลือเกินเว้ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยเก่งเหลือเกินถามเก่งยังไงวะเนี่ยออกมาโร่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมสั่งสอนอย่างนั้นสั่งสอนอย่างนี้โอ้ยเอาถนนบ้านมึงให้รอดก่อนดีกว่านะเนี่ยก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวขณะเดียวกันครับท่านตอนนี้ประธานสสประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยเรียกร้องนายเชามีขวดถามไม่เอาไปขายไอเวนไม่ใช่ครับท่านมันคือนามสกุลเรียกร้องนายเชามีขวดนะครับท่านผู้ชมตัวกีกี้หรือว่าริ้วล้อประชาธิปัตย์อีกคนหนึ่งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจให้หยุดปั่นกระแสสร้างความแตกแยกในพรรคได้แล้วอะไรประมาณนี้เฮ้ยเชามีขวดจะหยุดนะเว้ยเฮ้ยเนี่ยมึงต้องทำต่อไปถามยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวพรรคเขาแตกนะ มันก็ดีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้วถามเรื่องอะไรเรื่องอะไรจ้าฝนตกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ใช่ตกที่หน้าต่างด้วยครับท่านอันนี้ตกมาจากฟากฟ้าศิลาลัยกันเลยทีเดียวแล้วมึงจะไอ้นั้นกังวลไปเพื่ออะไรจ้าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชมตากเสื้อไว้ครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เปียกทั้งบ้านนะครับท่านผู้ชมจะไปเก็บตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมขณะเดียวกันครับท่านนายหัวชวนของผมนั้นเนี่ยโผล่หัวกระบาลเสลอหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเดือดนะเนี่ยแน่เฮ้ยนายกอิงฟังทางนี้อยากจะให้คนไทยปองดองต้องไม่เลือกปฏิบัติแล้วมาเป่านกหวีดเหมือนมึงไอ้ควายไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูท่านประธานถอนคำพูดชวนหลีกภัยนะเนี่ยโผล่เสลอครับท่านแน่นายกอิงอยากให้คนไทยปองดองต้องไม่เลือกปฏิบัติเตือนครม.ถวายสัตย์ปฏิญาณต้องปฏิบัติตามอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้นี่ก็คำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่มีขีดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไม่ถึงขีดครับท่านอะไรประมาณนี้เป็นแผ่นเสียงตกล่องนะครับท่านผู้ชมก็ช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยวิวาทะระหว่างก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพรรคประชาชนครับท่านแล้วก็เพื่อไทยนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นประเด็นขึ้นมานะครับท่านผู้ชมไอ้รักชนกศรีนอกครับท่านก็ได้โผล่มาโพสต์นะเนี่ยอยากจะรู้ว่าคนเชียงใหม่เชียงรายที่กำลังประสบภัยนะเนี่ยออกจากพื้นที่ไม่ได้ทั้งที่ความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่รัฐทั้งอาหารและน้ำไปไม่ถึงตอนนี้กดดู story IG ของนายกอิงแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ชีวิตเขาเคยไม่เคยลำบากเลย มันเลยไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ติดอยู่ในสภาพแบบนี้อะไรประมาณนี้เอาจริงๆไม่ต้องให้พ่อคอยสอนก็ได้แค่คิดให้เยอะกว่านี้หน่อยบาบาบาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมและไอ้รัชนกเป็นใครจะเนี่ยเป็นอดีตสลิ่มกปปสนะครับท่านผู้ชมที่เคยออกมาโพสต์ครับท่านเฮ้ยเนี่ยฆ่าไปเลยจุดๆคนเสื้อแดงสักจุดๆหมื่นคนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านและไอ้นี้เป็นอย่างไรต่อตอนนี้มาฟอกสีฟอกตัวนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ออกมาอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านตอนนี้น้ำท่วมทำเป็นสดิดสดิ้งนั้นเนี่ยแล้วตอนที่อภิสิทธิ์เป็นนายกล่ะจ๊ะโอ้ยต้องย้อนกลับไปดูโพสต์ที่มันโพสต์นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขนาดเดียวกันแล้วเนี่ยความคิดเห็นตอนนี้ผมถูกใจอย่างเหลือเกินพ่อคิดลูกทำมันไปกรีดหัวใจสวะอย่างมึงตรงไหนนะเนี่ยเขาคิดตามพ่อของเขาถูกแล้วถ้าเขาไปคิดตามพ่อมึงเนี่ยค่อยมาเดือดร้อนแฮชแท็กสวะหรือว่าสวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าจะหมายถึงสวครับท่านถามสวไหนว่าเนี่ยจำชื่อยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันมีสวเอ้ยใครแล้ววะก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยอีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นางอมรัตน์โชติวมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมก็โผล่เดือดมาอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเฮลิคอปเตอร์มันอยู่ไหนนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าโอ้ยก็โต้กันไปโต้กันมานะครับท่านผู้ชมแขกคำปากาก็เอามาอันนั้นไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียว โอ้ยของนางอมรัตน์นี้อ่านไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้ามันค่อนข้างที่จะสะทุนเกินไปนะครับท่านเดี๋ยวคลิปของผมจะติดเหลืองเนี่ยมันจะชิบหายกันใหญ่โดยตอนนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ในการเลือกตั้งพิษณุโลกครับท่านที่จะมีในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยสถานการณ์ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับท่านผู้ชมฟันธงได้ไหมวะเฮ้ยอย่าฟันธงเลยนะครับท่านผู้ชมฟันธงเดี๋ยวธงหักนะเนี่ยโดยตอนนี้ผมนั้นยังเป็นคนที่มียางอายอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงจ๊ะเนี่ยไอ้พวกไม่มียางอายถ้าเกิดสมมติมันฟันธงผิดอะไรประมาณนี้ยังไงต่อจ้ามันก็จะฟันธงไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ดูหนังหน้าตัวมันเองเลยครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้มีคำครหานะเนี่ยว่าไอ้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยรับงานทักษิณชินวัตรมาหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วก็ทำเป็นศัตรูกันหรือเปล่านะครับท่านซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมและติดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่น่าจะเป็นคนที่ท่านเห็นหน้าแล้วนะเนี่ยท่านทั้งหลายอาจจะกินข้าวไม่ลงไป3วัน7วันเพราะอะไรวะเนี่ยมีใบหน้าเป็นอาวุธนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจหรือไม่นั้นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหมออ๋องปฏิพัฒน์ครับท่านหลังจากเมื่อเช้านั้นเนี่ยได้เดินทางถามเดินไปไหนเดินไปที่ตลาดใต้ที่พิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ทำการบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเดินไปเดินมาเห็นแม่ค้าในตลาดหรือคนในตลาดชูแบบนี้ไม่รู้แล้วหมออ๋องก็สงสัยนะเนี่ยเฮ้ยการเลือกตั้งมันมี2เบอร์นี่หว่าทำไมถึงเลือกจะเลือกเบอร์5หมออ๋องก็บอกว่าเนี่ยไอ้แม่ ก็บอกว่าเนี่ยอีกฝ่ายบอกมานะเนี่ยไอ้นี่คืออะไรจ้า500นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยแบบนี้ยอมไม่ได้นะเนี่ยต้องไปร้องกกตแล้วไปร้องหรือยังจ้ายังไม่ไปร้องนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่ไปร้องล่ะเนี่ยอาจจะไม่มีหลักฐานนะครับท่านเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะเนี่ยประชาชนตั้งคำถามตอนแพ้เป็นอย่างไรบ้างจ้า เฮ้ยประชาชนยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาประชาชนยังเห็นแก่เบี้ยเห็นแก่เงินแล้วตอนชนะล่ะจ๊ะเฮ้ยเสียงที่เราได้เนี่ยเป็นเสียงบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นการตั้งคำถามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวขณะเดียวกันครับท่านแพทองธารชินวัตรลงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมสลิ่มเดือดนะครับท่านผู้ชมเดือดว่าอะไรอีกนะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ยอมไปวิทน้ำอะไรประมาณนี้แต่งตัวแบบนี้เฮ้ยทำไมไปเจอชาวบ้านแล้วร้องไห้สร้างภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม กูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรต่อบ้างจ้าเรื่องของใครจ้านกสินใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากต้องจำใจครับท่านปิดบริษัทนั้นเนี่ยของนกฉัตรชัยนะครับท่านอุตส่าห์เปิดมาชั่วนาตาปี20กว่าปีวันนี้มาถึงวันล่มสลายนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสาเหตุมาจากว่าเนี่ยคนดูละครไทยน้อยลงกว่าเดิมส่วนที่ลิ้มทองกุลก็ออกมาขยับเลยนะครับท่านบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยไอ้พวกทีวีต่างๆเนี่ยมันหมดยุคไปนานแล้วนะครับท่านเพราะอะไรจ้าโดยตอนนี้คนหันไปใช้โทรศัพท์มือถือในการเสพสื่อออนไลน์ต้องสังเกตได้จากไหนเฮ้ยรายการโทรทัศน์ช่องต่างๆนั้นเนี่ยก็จะเอาอะไรวะละครเก่ามารีรันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โยงไปถึงนกสินใจครับท่านมาวันนี้มาอีกแล้วนะเนี่ยแต่อันนี้อ้อมพิยดานะครับท่านผู้ชมพี่อ้อมพิยดาครับท่านเป็นอย่างไรบ้างจ้าเดี๋ยวรอก่อนนะเนี่ยอ้อนไม่ใช่อ้อนอ้อมพิยดาครับท่านรับคุยนกสินใจไม่ใช่อ้อมพิยดารับคุยนกฉัตรชัยนะเนี่ยเผยผู้จัดละครหลายคนละครหลายคนนะเนี่ยถอดใจไปแล้วเหตุอะไรจ้าเหตุละครไทยเข้าขั้นวิกฤตนะครับท่านอะไรประมาณนี้โอ้ยแล้วก็งบละครเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเยอะอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยถ้าเกิดหูผมไม่ได้ฝาดนะถามเท่าไหร่วะเนี่ยต่อเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าหลายสิบล้านนะครับท่านจะเป็นจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้บางคนบอกไปถึง 30-40 ล้านเลยหรือไม่ไว้ก่อนดีกว่าว่าในการสร้างละครเรื่องหนึ่งส่งผลให้นกสินใจครับท่านก็ได้ออกมาตัดพ้อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านคุณอ้อมพิยดานะเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ผมชื่นชอบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแกเฮ้ยนกสินใจผมก็ชื่นชอบนะเนี่ยผมอุตส่าห์เกาะติดชีวิตอย่างไม่หยุดยั้งก็ได้บอกว่าเนี่ยตอนนี้ผู้จัดละครหลายคนก็เริ่มถอดใจอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ้ะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติเราดูข่าวนะครับท่านผู้ชมในหน้าจอครับท่านสมมติเป็นกรมประชาสัมพันธ์หรือว่าอะไรก็ตามที่ต้องสอบใบประกาศข่าวช่อง7อะไรประมาณนี้สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสถานการณ์การเมืองไทยอะไรประมาณโอ้ยผมก็ทำยากนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อนยังทำได้ถามตอนนี้ทำไมทำไม่ได้แล้ววะเนี่ยมันติดแบบนี้ซะแล้วนะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้ว่าจะต้องเป็นอย่างไรต่อไปดีครับท่านสถานการณ์ดิลุงตุงนางสังกะขอไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ครับท่านถามอะไรอีกจ้ะเนี่ยโอ้ยพุทธอิสระจ่อจะออกโรงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่เทพนมลงจำปาหรือว่าสุริยาหีบศพสัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับแล้วฟื้นยินดีคืนเงินนั้นยังไม่ใช่เฮ้ยแบบนี้จะได้เห็นพุทธอิสระอีกคนหนึ่งหรือเปล่าถามเห็นที่ไหนจะเนี่ยบนเวทีม็อบคปทหลังจากผมก็แนะนำประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมไปขึ้นเวทีม็อบคปทบ้าง
สวัสดีทุกคน มาหามึงเหรอไม่ใช่เนี่ยฉันอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งฉันอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีบ้าง
อันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ผมสนับสนุนให้ประวิตรเป็นนายกนะเนี่ยนายกอะไรจ๊ะนายกสมาคมส้นตีนส้นมืออะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปเหอะนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านเอ้ยพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นั้นเนี่ยก็ได้ไปยื่นนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับกรณีของประวิตรวงษ์สุวรรณครับท่านที่กกตแล้วจะมีผลไหมจ๊ะไอ้ไม่ใช่ที่ปปชแล้วจะมีผลอะไรไหมจ๊ะเท่าที่ผมได้ไปอ่านนะครับท่านรู้สึกเหมือนกับว่า ข้อกฎหมายที่จะเอาเรื่องอะไรประมาณนี้ยังอ่อนอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านว่าหลังจากนี้นั้นเนี่ยไอ้ม็อบคปทส้นตีนส้นมือหรือบางคนเรียกม็อบกาลีบ้านกาลีเมืองนั้นเนี่ยมันจะออกมาเดินเพ่นพ่านอีกไหมนะครับท่านหลังจากที่ประกาศ 17 ที่จะถึงนี้ไว้เฮ้ยเตรียมไปเจอนายกอิงไว้เฮ้ยเพื่อยื่นหนังสือปราบปรามระบอบไม่ใช่ยับยั้งระบอบชินวัตรระบอบทักษิณนะครับท่านเฮ้ยในขณะที่น้ำยังท่วมอยู่อะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ก็อย่าหยุดนะเว้ยเฮ้ยออกมากันอยากจะรู้ถามอยากจะรู้อะไรอยากจะรู้ว่าจะมีกี่ตัวเดินตามมันบ้างครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้นี่ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้อยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกท่านมาณที่นี้สวัสดีครับท่าน